ครับสวัสดีครับผมช่างเอ๋นะครับรู้ใจช่างรู้ใจคุณนะครับวันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูนะครับเครื่องปั่นไฟนะครับที่ ลูกค้านะครับหลายท่านนะสอบถามกันมาเยอะเลยครับว่า เอ่อเครื่องดีเซลมีไหมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องดีเซลเนี่ย ลูกค้าจะ แบบเปลือยเนี่ยลูกค้าจะบ่นว่าดัง ดังเสียงดังเลื่อนลั่นไปหมดเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวที่เก็บเสียง ดีมากนะครับตัวนี้เก็บเสียงดีมากนะครับแล้วก็เงียบด้วยเพราะข้างในบุไว้อย่างดีนะครับข้างในบุอ่าฉนวนไว้อย่างดีข้างในเลยนะครับเป็นฟองน้ำนุ่มๆนะครับ เก็บเสียงแบบนิ่มๆนะฮะอ่ามามาดูกันครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีละส่วนของเอ่อ เครื่องยนต์นะครับ ว่าอ่ามันมี ส่วนไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็ เป็นยี่ห้อ Monta นะครับยี่ห้อ Monta แล้วตัวนี้พิเศษตรงไหนครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสิบเอ็ดแรงแล้วก็ ความพิเศษของมันคือเป็นระบบ ATS ด้วยนะครับให้กำกำลังไฟนะครับถึง แม็กซิมัมสูงสุดถึงเจ็ดกิโลนะครับซึ่งเอาไว้ใช้กับงานตู้เชื่อมงาน ดี ไอ วาย งาน มอเตอร์นะครับก็ได้แทบจะ เกือบทุก ทุกรูปแบบของการใช้งานเลยนะครับแต่ก็อย่าให้เกิน เจ็ดพัน วัตต์นะครับหรือไม่ก็ หกพัน ก็พอนะครับเพราะว่าไว้เผื่อโหลดนิดนึงนะครับเพราะว่าการใช้งานของแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีโหลดเผื่อนะครับถ้าไม่มีโหลดเผื่อเนี่ยมันมันมันไม่ได้นะครับ นะครับอ้าวมาดูกันครับมาดูที่หน้าปัดนะครับส่วนของหน้าปัดนะครับก็จะมีชุดสตาร์ทกุญแจนะครับ เห็นไหมครับชุดสตาร์ทกุญแจแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นชุด manual กับ auto ไอตัวเนี้ย มันสำคัญยังไงเดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูนะครับ คือตัวเนี้ย มันใช้ คู่ร่วมกับระบบ ATS กล่อง ATS ตัวนี้นะครับกล่อง ATS ตัวนี้ นะครับ ใช้คู่ร่วมกล่อง ATS ตัวนี้ ซึ่งกล่อง ATS ตัวนี้อ่า จะต้องเอามานำไปต่อกับไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ต่อเข้ากับใต้เบรกเกอร์ไฟบ้าน นะครับ main breaker ไฟบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าอ่าตัวไฟบ้านเนี่ยมันมันมันดับ เครื่องก็จะสตาร์ทโดย auto นะครับ โดยที่กุญแจบิดไปอย่างนี้เลย เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ อันนี้คือความพิเศษของมันเนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับ ก็คือ ใช้กับบ้านได้เลยนะครับ แอร์สักตัวหนึ่งก็ยังไหวนะครับพอให้มันเริ่มสตาร์ท เพราะว่าโดยปกตินะ ไฟดับเนี่ยแอร์ก็ยังยังทำงานยังอยู่ในอุณหภูมิที่ยังคอมยังใช้งานไม่เยอะมากนะครับ ส่วนตัวถัดไปนะครับเป็น โวลต์มิเตอร์นะครับ ก็โวลต์มิเตอร์ก็บ่งบอกสถานะนะครับหรือทั่วไปนะฮะ แล้วก็มีมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่เกิน สามสิบ แอมป์นะครับ นะฮะ แล้วก็ ส่วนตัว ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็จะเป็นตัว ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ให้ไฟถึงประมาณ ดี ซี สิบ แอมป์นะครับ ดี ซี เอ่อ สาม แอมป์แต่เป็นฟิวส์สิบ แอมป์นะครับเขาก็เผื่อไว้ให้หน่อยหนึ่งนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ของนะครับ ที่ผมบอกว่า สามสิบ แอมป์นะครับ อย่างมอเตอร์สองแรงเนี่ยมันไม่เกิน สามสิบ แอมป์อยู่แล้วมันยังไหวอยู่นะครับ นะยังไหวอยู่นะครับ ถ้าไม่เกินโหลดเกินไป ถ้าตัวนี้ปุ๊บฟิวส์ก็จะขาดเบรกเกอร์ก็จะตัดก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็น ground นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าซ็อกเก็ตเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กที่แถมให้มาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแถมปลั๊กสายไฟให้อีกหนึ่งชุดนะครับ อีกหนึ่งชุดยาว ห้า เมตรนะครับ ซึ่งซึ่งทางร้านแถมให้อยู่แล้วนะครับ เป็นปลั๊กสนาม น่าใช้งานนะครับ สามารถเอาไปใช้กับงานสนามได้เลย หรือนี่ครับ ถ้างานรีสอร์ทก็ติดตัวนี้ได้ หรืองานรีสอร์ทที่เป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับ แล้วก็ติดตัวนี้ได้สักสามบ้านหลังสามสี่หลังก็ยังพอไหว นะครับ อ่ะเรามาดูข้างล่างนะครับ มาดูข้างล่างตัวนี้นะครับ เราจะเปิดดูข้างล่างอ่าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ จะแบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ แบตเตอรี่มาจากโรงงานลูกจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าเสื่อมแล้วก็ยังหาเปลี่ยนได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่ start stop แต่ตัวเนี้ยคุณไม่ต้องไปทำอะไรมันละ วางอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ปล่อยมันอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ น้ำมันเครื่องก็ใส่ตรงนี้นะครับ ก็ ทางร้านก็จัดการใส่ไม้เสร็จนะครับ น้ำมันเครื่องเป็นของดีเซลนะครับ ก็อย่าเอาเบนซินไปใส่นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ข้างในก็จะเป็นระบุบุ บุแบบว่าเป็นโฟมนะครับนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับ กันเสียง เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าแล้วเรามาดู วิธีขั้นตอนสตาร์ทนะครับ มาดูวิธีขั้นตอนสตาร์ทว่าระบบ ATS เขาทำงานยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้ระบบสตาร์ทนะครับ ถ้าระบบสตาร์ทธรรมดาเราจะเป็นแบบนี้ครับ นะเสียงจะเงียบ ไม่ดังมากนะครับ เสียงจะเงียบไม่ดังมาก อ่า แล้ว นะเขาจะเก็บเสียงได้เงียบพอสมควรนะครับเผลอเงียบกว่าเบนซินอีกนะครับ แต่ว่าเราจะเมื่อเราต่อสายเข้ากับ ตัวนี้นะครับระบบ ATS ตัวนี้นะครับ อืมนะครับแล้วเรากดมาตรงที่คำว่า auto นะครับ ระบบ auto จะทำการสตาร์ทขึ้นเองครับโดยที่ โดยที่โดยที่ตัวสวิตช์กุญแจยังอยู่ ยังอยู่ตัว off เลยครับ อันนี้กรณีที่ไฟบ้านของท่านนะครับ นะ อ่ะเครื่องเขาจะหน่วงนิดนึงนะครับอันนี้กรณีไฟบ้านของท่านเนี่ยปุ๊บดับเข้าไปการไฟฟ้าไม่จ่ายไฟนะครับระบบตัวนี้กด auto อย่างเงี้ยเราค้างทิ้งไว้นะครับอีกทีครับ เห็นไหมจะมีเสียงติ๊ดนึง เครื่องสตาร์ทขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับอ่านี่คือความพิเศษของมันครับระบบ ATS อ่าอันนี้กรณีใช้กับ ระบบ ATS ไฟบ้านนะครับที่เรา อยากให้มันสตาร์ทติดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับอันนี้คือระบบความพิเศษของมัน เป็นตรงนี้ตอนนี้มีปลั๊กเสียบ ATS ให้นะครับก็คือปลั๊กตัวนี้ ตัวนี้เสียบเข้ากับ พ่วงกับ เบรกเกอร์นะครับไฟบ้านนะครับแล้วก็ ดันตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับน้ำหนักตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบโล นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบโลถือว่าก็ น้ำหนักตามเครื่องยนต์แล้วก็ ไดด้วยนะครับน้ำหนักตามเครื่องยนต์และไดด้วยนะครับแล้วถังน้ำมันเนี่ยได้ประมาณสิบเจ็ดลิตร สิบหก สิบเจ็ดลิตรซึ่งเพียงพอ สำหรับหนึ่งคืนน่าจะไหวอยู่นะครับน่าจะไหวอยู่ถ้าไม่มีโหลดมากจนเกินไปนะฮะอ่ะนะครับ อ่ะท่อไอเสียมาดูท่อไอเสียก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อเก็บเสียงเห็นไหมเขาจะมีบุเก็บเสียงอย่างดีนะครับรับรองนี้ก็จะเป็น จุด service นะครับอ่าตรงนี้เราก็ เอาน็อตปิดไว้ก่อนนะครับ เวลา service เราก็ค่อยถอดน็อตออกมันจะมีระบบ ATS นะครับแล้วก็ระบบสายไฟที่อยู่ข้างในอันนี้ก็แนะนำว่าให้เฉพาะช่างในการ ในการดูแลแล้วกันนะครับอ่า ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็ถ้าเป็นคิดเป็น ซี ซี นะครับก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับเกือบห้าร้อยเลยห้าร้อย ซี ซี นะครับอ่า ตัวนี้นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายด้วยมีมีล้อรถด้วยเห็นไหมฮะเคลื่อนย้ายง่ายก็ ไม่ต้องไปแบกอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบกเคลื่อนย้ายเนี้ยก็ค่อนข้างหนักหน่อยก็คนสักสองคนถึงสามคนหรือสี่คนก็ดีครับเบานะครับ น้ำมันก็ใช้เป็นดีเซลเชื้อเพลิงนะครับก็จะเป็นดีเซลซึ่งซึ่งซึ่งเชื้อเพลิงพวกนี้ มันต่อไปก็ราคาผมว่าน่าจะถูกลงนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาเบน ดีเซลกับเบนซินอะเบนซินนำหน้าละแล้วดีเซลก็ ราคายังคงที่อยู่ก็ยังถือว่าประหยัดอยู่นะครับก็แนะนำนิดนึงนะฮะ เอาสำหรับตัวนี้นะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่จะไปเอ่อเอาไปใช้งานนะครับก็สอบถามราคาได้ครับที่แอดมินเลยก็ได้นะครับหรือโทรศัพท์สอบถามกันก่อนก็ได้ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ผมช่างเอ๋นะครับก็ยินดีรับสายโทรศัพท์ตลอดเวลานะครับแล้วส่วนเรื่องของ service นะครับเราบริการหลังขายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับอะไรเรามีครบทุกตัวนะครับ service ก็โทรมาคุยหรืออ่าเรื่องจะปรึกษาเรื่องอ่าราคาเท่าไหร่การขนส่งยังไงอันนี้เราส่งถึงหน้าบ้านให้เลยนะครับเราทำได้เรามีขนส่งที่พร้อมที่จะ จัดส่งให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่าแล้วอ่าถ้า จะโทรมานะครับก็ โทรมาหาผมก่อนก็ได้หรือโทรหรือทักที่ อ่าแอดมินก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับถือว่าใช้งานดีทีเดียวนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจทักที่ inbox ใต้คลิกลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม นะครับที่เพจ Facebook นะครับศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสหรือ YouTube นะครับเอ๋รู้ใจช่างรู้ใจคุณคลิกติดตามเลยได้เลยนะครับโอเค งั้นขอบคุณมากครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ